ไงกุบ สวัสดีค่ะ <laughs> อีสานบ้านยายจีน <laughs> ตาพองยายจีน เริ่มสิปลูกบักแตงโมแตงไทยอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ อีตาพองกำลังขีดร่อง ไถไงกุบอีพ่อ ลูกบ่อยากให้เฮ็ด แต่ว่าลาวอยากเฮ็ด ลาวบ่อยากอยู่ซื่อๆ ลาวคนดูเนาะ อีตาพอง <laughs> ขีดร่องบักแตงโมแตงไทยล่ะพี่น้อง ลาวขีดร่องไป มื้ออื่นยายจีนก็สิยายปุ๋ยยายฝุ่น แล้วก็สิไถกลบ ก็สิเอาน้ำใส่ แล้วก็สิปลูกบักแตงโมคือเก่าล่ะพี่น้อง ไถไงทวนๆ อยู่พุ้น พุ้นน่ะพี่น้อง จ้างรถไถใหญ่สองรอบ แล้วก็ปั่นอีกรอบหนึ่งพุ้น 5 ไร่พี่น้อง ปีกายเฮ็ด 3 ไร่ ปีนี้เฮ็ด 5 ไร่เด้อ เฮ็ดเบิดท่งหม่องดำนา หม่องดำนาหว่านข้าว 5 ไร่ 6 ไร่นี่ล่ะ ปีกายเฮ็ดสามคือสิได้ มันงามปีกายนี่ ปีนี้มันสิเป็นจั่งใด ปลูกหม่องเก่านี่ สิได้บ่ มื้อนี้ตาพองยายจีนพาชมไฮ่แตงโมพี่น้อง สิปลูกบักโมอีกแล้ว สิเริ่มลงมืออีกแล้ว ปีใหม่แล้ว อีตาพองกำลังไถทวนๆ อยู่พุ้น มื้อนี้ยายจีนก็มาถางหญ้าคูฝาย ออกจากข่าตะไคร้ ข่าใหญ่พี่น้องพุ้น ตะไคร้ บักนาวพุ้น บักขามส้มพุ้นน่ะ ปลูกปีกายนี่งามแล้ว ขามส้มท่วมหัวแล้ว พุ้นน่ะ ข่าใหญ่แล้ว เอามาปลูกไว้สามกอ งามกะงามพี่น้อง คูฝายสิเป็นป่าขามแล้ว ป่าขาม ป่านาว ป่าเคียงกินเคียงอยาก บ่ได้ซื้อดอก ป่าขามส้ม บักฮุ่ง บักหอยก็เอาอยู่นำคูฝายนี่ล่ะ ตำพุ้นน่ะ ฝายแพลาวพุ้น กองเฟียงลาวก็สีลงไว้ข้างสาให้ปลาพุ้นน่ะ ปลากะบ้อนชวดชวดอยู่ บ่อึดกิน อีสานบ้านยายจีน เอ้ย ปลาแดงใหญ่ตัวนั้นกำลังหัวแดงจึ่งขึ่งจึ่งขึ่งมาก ตัวละ 4 โลพุ้นตัน หัวแดงจึ่งขึ่งจึ่งขึ่งอยู่ นั่นน่ะ ตัวละ 3 โล 4 โลพุ้นตันพี่น้อง ปลานิลก็หลาย หัวกำชึกมึกอยู่ ตาพองกำลังไงทวนๆ มาแล้ว ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปอีสานบ้านยายจีน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายจีนแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณลูกหลานหลายๆ ที่ติดตามยายจีนตาพอง อยู่ช่องอีสานบ้านยายจีน อยู่ช่องแตงไทยพาม่วนเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ